ขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์น้ำที่หลากเข้าท่วมในพื้นที่ ของอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงใช้ความพยายามในการเร่งที่จะนำดินหินอิฐ ทรายมาทับถมบริเวณนี้ซึ่งใช้ไปเป็นร้อยๆคันแล้วนะครับแต่มวลน้ำก็ยังคงทะลักเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มวลน้ำปริมาณมหาศาลยังคงทะลักเข้ามาตอนนี้เนี่ยจุดบริเวณนี้นะครับพื้นที่ กินทางยาวนะครับ ประมาณ สิบ ไม่ถึงสิบเมตรครับประมาณห้าเมตรด้วยกันนะครับ ก็ยังคงเร่งใช้ดินนะครับมาถมยังจุดบริเวณนี้ครับ มวลน้ำที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่ายังมีมวลน้ำมหาศาลที่ ยังรอการระบายลงไปสู่พื้นที่ทางจังหวัดอ่างทองพระนครศรีอยุธยา นะครับแล้วก็ไปสู่พื้นที่ปทุมธานีกรุงเทพมหานคร ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะยกตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่วันนี้ เจ้าหน้าที่ทางกรมชลประทานปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นมาอยู่ในอัตรานะครับอัตราที่สูงถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในช่วงของ ค่ำคืนวันนี้นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีแนวโน้มที่จะระบายเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงที่มีการประกาศแจ้งเตือนเป็นหนังสือออกมาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะระบายไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที บริเวณนะครับเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทที่อยู่ทางชัยนาทอำเภอสัมพยาก็จะทำให้พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอยู่แล้วระดับน้ำนั้นจะยกตัวขึ้นอีกนะครับระดับน้ำนั้นจะยกตัวขึ้นอีกครับแล้วก็มวลน้ำที่มีจำนวนมากก็เลยทำให้พื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในอินบุรีที่ถูกน้ำท่วมมาอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็กลับมาได้รับการเผชิญเหตุน้ำท่วมฉับพลันทันด่วนจากการที่มวลแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทะลักเข้ามานะครับจากจุดบริเวณนี้ก็จะเห็นนะครับว่าดินที่มันถูกน้ำเนี่ยไหลหลากมามันก็ ยังคงกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังคงกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าดินนั้นเนี่ยตอนนี้ก็แผ่พื้นที่เต็มพื้นที่ของถนนถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นทางของชัยนาทนะครับสิงห์บุรีครับลงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็คือจากไฟที่เห็นนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ ใช้ดินนะครับในการที่จะ ถม ยังจุดบริเวณนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เวลาที่จะลงมานะครับเขาก็จะต้องดูก่อนนะครับว่า จะกำหนดทิศทางกำหนดจุดยุทธศาสตร์อย่างไรเพื่อที่จะให้การถมดินนั้นมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับ อย่างที่มีการประเมินไว้นะครับว่า ก็จะยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะไม่ให้ ดินนั้นมันแตกแล้วมันก็เกิดรอยรั่วรอยร้าวอีกนะครับอย่างจุดบริเวณนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าน้ำจะออกมาจากตรงทิศทางนี้ทิศทางเดียวแล้วก็ไหลระบายลงไปสู่พื้นที่ซึ่งเป็นบ้านเรือนของประชาชนนะครับจากจุดบริเวณนี้ก็จะมีสถานที่สำคัญโดยเฉพาะโรงพยาบาลน้องครับโรงพยาบาลอินบุรีอยู่ไกลจากตรงนี้ไหม
ประมาณเกณฑ์ประมาณกี่โลอะ โรงพยาบาลอะ
หนึ่งกิโลใช่ไหมครับ
แค่โล
โรงพยาบาลจะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลกว่านะครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะไปเร่งช่วยกันในการป้อง น้ำนะครับป้องพื้นที่โรงพยาบาลไม่ให้ เข้าไปท่วมพื้นที่ที่จะใช้รักษาผู้ป่วยนะครับซึ่งตลอดตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็จะมีการอพยพประชาชนออกไปสำหรับประชาชนที่ มีความเสี่ยงนะครับว่า จะอพยพลำบากก็อย่างเช่นผู้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ยครับมีการอพยพออกไปในเบื้องต้นแล้ว ต้องติดตามเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืนนะครับเพราะว่า น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่รายงานไปว่ามันมีปริมาณที่เยอะตอนนี้เนี่ยน้ำในแม่น้ำยังเยอะอยู่นะครับ หลังจากที่ วันนี้นะครับ จุด พนังกั้นน้ำของทางวัดปราสาทนะครับที่ติดอยู่กับวัดปราสาทแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันทะลักเข้ามาก็ทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับไปกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะครับสถานการณ์นั้นก็ยังคงจะต้องจับตาและก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับจุดบริเวณนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามในการที่จะป้องกันมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้ทะลักเข้ามาเนี่ย เป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับณเวลาที่เรารายงานอยู่เนี่ยนะครับก็คือช่วง ยัง ไม่ถึงสี่ทุ่มนะครับประมาณสามทุ่มกว่านะครับสามทุ่มสิบห้านาทีนะครับนี่เป็นช่วงสามทุ่มสิบห้านาทีดูสิครับเนี่ยนะครับก็ต้องลุยฝ่ากระแสน้ำแบบนี้นะครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องสำหรับมวลน้ำที่ทะลักเข้ามานะครับ